อีหล่ากูก็บ่มาหักเลยเนาะ ไปตายทางใดแล้ว อีขี้ดื้อนี่ โอ้ยเหนียวตายแท้เนาะบัดเนี่ย มีดก็บ่ได้เอามา เออเออดีต่อ
เอื้อย
นั่นนี่ก็
ข่อยมีแนวสิถาม
ยังอีก
ซุมื้อนี้เจ้าคือขายของดีแท้
ว้าย อยากได้ซะบ่
ข่อยอยากได้ของดีซั้นนะ
โอ้ยเป็น
ซุมื้อนี้คือขายของดีแท้
อยากได้
ข่อยอยากได้
อยากได้ไปเฮ็ดหยัง
เอ้า ข่อยก็สิไปขายของตั่วเนาะ ขายของออนไลน์ออนดากไปนั่น
ขายแต่เสื้อผ้าใคร
เจ้าไปเอาของดีมาแต่ไส
กูบอกเลยอย่าบอกใครเด้อ
เออ ไป
เดี๋ยว
เป็นหยัง
ยังไม่ทันได้บอกเลยไปเอาสัตว์
เอามาแต่ไสล่ะ
จะพาไปเอาน้ำปุริสี
ปู่ฤาษี
สุดยอดเลยแมน
อุ๊ย
ไปไปเตรียมเงินมากบ่ล่ะบัดนี้
ข่อยมาสี่สิบบาทนี่แหล้ว ค่าครูเลาเท่าใด
เฮ้ อันสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท โอ๊ย ข่อยได้เบิ่งได้สี่เทื่อพู้น
เดี๋ยวแต่ถ้ามึงได้แล้วอ่ะ มึงต้องมาแก้เด้
เออ
บ่แก้เพิ่นมันเขาจะอันตรายเด้
โอ๊ย จะเว้าหยังกับกู
เดี๋ยวเพิ่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
อยู่ ข่อยเว้าไว้ก่อน
เออนี่แม่นบ่ไปจ้ะเพิ่นมาแล้ว
ข้ามโคกไปพู้นนะ
เออ
มันคือไปยากแท้
ต้อง เอาญาติไปไหนก็ต้องไปดอกของดีหาใส่ได้ซุมื้อเนี่ย
โอ๊ย ไป
เฮ้ยค่อยๆไป
ยายเดียวดูไหล
มึงก็อย่าลากกูไหมเดี๋ยวแปลงทางได้ไหม
เอิม ว้ายบาดนี้ น้ำเจ้าเมาเหล้าอายเมาเหล้าหรือว่าเจ้าหิ ฮะผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ วาย นางหน่อยตัวนี้ ฮัลโหลที่รัก <laughs> ฮะ ค่าเทอมเบิดแล้วบ่ ห่วย เดี๋ยวเด้อช่วงนี้โอ้ยบ่ค่อยมีคนมาหา เงินบ่ค่อยเหลือ เดี๋ยวเอาไปเป็นอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน อืม เดี๋ยวอัดเดี๋ยวอัน พี่จะโอนให้เด้อ เออ เอา เฮ้ยเนาะ ยากแต่เนาะนี่ก็ได้เนาะ เออ เอ้มื้อนี้ส่งคนสิมาหาเนาะ มันเป็นคันงิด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 อยู่คือจังเป็นสังคังนี่แหม
มามาจะพาไป ปิดดีๆปิดดีๆ คนจะเห็นโอ้ย
อยู่ไส
ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นล่ะ
นั่นบ่
นั่นแน่
คือไข่อึ่งลึงแท้พระฤาษี
คันสังคังหรือว่าคันขี้กาก
เอา เพิ่นอยู่ดีกินดี
คนสิมาหาซะบ่มื้อนี้เนาะ
ค่อยๆไป
นั่งทางในก็บ่
มันหูแล้วเขาสิมาได้เลย
โอ้ เลาเห็นฮอดเรามาพู้นน่ะ
โอ้ยมาแล้วมา
โอ้
เอา
มาแล้วเอา
โอ
พาน้อง้มาพาน้องมา
เกาหลีไปแต่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
พาน้องมา
ฮะ
น้องอยากได้ของดีนะมันจังเด้
โอ้อยากได้ของดีดีล่ะนั่งลงนั่งลงบ้าขึ้นแน่นดีแต่ละ
แม่นจ้า
<laughs> เอาพากันเอาหยังมาเนี่ยล่ะ
ก็เงินเด้ใส่ใคร
ฮะ
มี มีเงินสี่สิบบาท
เฮ้ยพอได้ก็ได้ดอก
อืม
ให้หลัง อั่น ตอนให้ของได้บ่
เออบ่ยากกับฤาษีหั่น
บ่
<laughs> ว่าแต่เป็นผู้สาว
โอ้ยปูก็ได้
ไอ้ยังขันยังนี่
ขันสิบสอง
เอาเอาแต่ขันห้ากับขันแปดคือเอามาหลายแท้
เอาก็เพื่อไว้เด้เพื่อน้องเด้
อันนี้ขันสิบสอง
แมน
โอ้มันจังขังว่าซั่นดอก
แมน
โอ้ใส่ใบกระท่อมมานำเนาะ
โอ้ยเนาะ
คือหัวพระฤาษีหย่ำเลยเนาะ <laughs> เออ
ของโปรดปูนะ
อันไปจังไหนล่ะของเอาไปให้หั่น
ว้ายแต่ขายของดีขึ้นอย่างนี้นะ
เดี๋ยว
แมน
โอ้ก็เลยพาไอ้นางนี่มา
ลูกค้าเขาอืมลูกค้าเขาบักหลายเลย
โอ้เขาท่าเขาท่า
แต่ละมื้อก็จีหนังนั่นก็บ่ทันอยู่
เอาขายยังล่ะ
ขายจีหนัง
โอ้ขายขี้หนัง <laughs> มื้อหน้าก็ขี่มาฝากพระฤาษีได้เด้อ
เอาปูมีเขียวอยู่ปะ
ไว้ก็มีแหละเนาะแขวดีขึ้นยังนี่
ว้ายเดี๋ยวมื้อน่ะ
เพราะว่าแต่แขวดีที่แอลก็ดี
มื้อน่ะเขาจีมาฝากจากเส้นสองเส้นเนาะ
<laughs> อย่าเกหลายมันสิแข็งก่อน <laughs>
ว่าแต่ไสล่ะของดี
เอ้าอันนี้มันต้องนั่งอยู่สองคนเด้
เออ จันกูกลับบ้านก่อนกูเบิ่งเขาก่อนสินึ่งข้าวให้พ่อเด้อ
ให้ข้อยท่าอยู่นี่บ่
เออมึงถ่ายอยู่นี่
เอ้า คือสิกลับก่อนวะ
ถ่าย โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆนึงมันก็ขี่รถน้ำก้นก้นรถก็ทิ่มไว้
เอออยู่นี่ล่ะ
พระฤาษีคือตาย้านแท้
มันสิย้านหยังปู่เด้เนี่ย
เว้ย
บ่
สิไปย้านอิหยังพระฤาษีใจดีคือหยังนี่แหม
โอ้ อืมแม่นอยู่ละกูจะไปเบิ่งข้าวก่อน
เออ
ไปไป
เด้อ
ฟ้าวไปเดี๋ยวข้อยนำกลับ
เฝ้าไป
ได้ของดีแล้วข้อยสิกลับดอก
กูจะไปนึ่งข้าวถ่าแล้วตำหม้อจีนนะ
อย่าลืมหนังพ้องเด้อ
เอาจักสองสามเส้นเนาะ
เออ
เฮ้ยกลับก่อนปู่
ซื้อถุงยางมาฝากน้ำเนี้ยที่เมื่อนาน
เอา
<laughs> โอ้อยากได้ของดีว่าตีละยับมายับมาเออนั่งลงนั่งลงว้าโอ้ย
จ้า อยากได้ของดีแหมพระฤาษี
<coughs> อยากได้ของดีก็บ่ยากตัวเอาจับขันไว้เอาขันบัดเนี่ย
ขัน
ขัน
ขันจั่งใดล่ะ
เอกเรียกเอก <laughs>
โอ๊ยมันคนละขัน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาไว้นี่ก่อนของดีก็บ่ยากได้หลายล่ะแต่ว่าพระฤาษีสิให้นี่อย่าปากอย่าติ่งเด้อ
จ้า
เอานอนลงนอนลงอีหล่านอนลงเอาหัวมาทางนี้ตัวหัวมาทางนี้เออหัวมาทางนี้เออ
โอ้ โอ๊ย
ทางนี้บ่ถนัดถนัดทางนี้ <laughs> เออเอานอนลงอีหล่านอนลงโอ้นอยังบ่มีลูกมีผัวตัว
บ่ทันได้มีจ้า
กะว่าสิเอาอยู่บ่
บ่ว่า บ่ทันได้อยากได้เทื่อ
อย่าตั๋วพระฤาษีเด้
บ่ตั๋วดอก
<laughs> บักกอกใส่ดิโอ้เอาบัดนี้พระฤาษีสิให้ของดีเด้อ
จ้า
เกิดอิหยังขึ้นก็อย่าเว้าอย่าว่าได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยิน
อืม อืม อืม
โอ๊ย พระฤาษีมันมีอิหยังแทงหนู
เบิ่ง เออไม่ใช่ปากนั่นมันตะกรุดตะกรุด
ตะกรุดบ่
เออตะกรุดเอาเดี๋ยวปู่สิฝังตะกรุดแล้วเด้อ
จ้า
อย่าปากเด้อ
ตะกรุดหยัง
เออ
ปู่
อย่าอย่าปาก
เอ้ามันคือคือเป็นจั่งซี้ตะกรุดน่ะ
เอออย่าปากอย่าปากนี่ละเอื้อยตัวก็เอาไปยังสิละ
เอื้อยข้อยก็มาแบบนี้นะ
เออ
โอ๊ย
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอย่าปากอย่าติง
เอา เอาเถอะปู่
อือ
โอ๊ย
อือ
โอ๊ย ตะกรุดอิหยังเนี่ย
เออตะกรุดวิเศษนี่ละ
โอ๊ย
เออ
กูกูลอย โอ๊ย
เอาแล้วแล้วบาดเนี่ย
โอ๊ย
เอาเอานุ่งเสือนุ่งผ้าอีละโอ้ยเนาะโอ้ย เป็นไงใครบ่
มัน มันสิขายของดีอีหลีบ่ปู่
โอ้ยขายของดีหันบ่ดีกลับขึ้นมาหาปู่ไหม
อู้ย ย้านแม่นได้กลับมาอีกอยู่ดอกดีปานนี้ ไปก่อนเด้อปู่
เออไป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 โอ้ยมีเบอร์ละมีเบอร์โทรบ่ล่ะ
คนสิเห็น เอาอีกซะเปียง
เอาเบอร์ใดเลยล่ะเบอร์โทร
อันศูนย์ศูนย์ศูนย์จ้านอกนั้นสี่อย่างเดียว
เออ แม่นบ่
แม่นสี่อย่างเดียวเด้อ
เอาคือคือคือกับเบอร์ของหลวงปู่แต่ว่า
ไปก่อนเด้อปู่
จ้ะเออเดี๋ยวไล่หาเด้อ
จ้า
โอ้ย กี่หนังไปฝากปูแท้ๆบัดเนี่ย ไฟก็บ่ลุกบัดเนี่ย
เอื้อย
เฮ้ยเอามาแล้ววะ
ข่อยถูกเลข
วายคือดีแท้เท่าไหร่
ข่อยถูกเลข
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ยสี่หมื่นมื้อแลงนี่ข่อยสิฝันเอารางวัลที่หนึ่ง
บอกกูเลยเด้อ
เออข่อยถูกเลขเป็นไดขาย
แบ่งกูแบ่งกูสองหมื่น
เออ ขายกี่ควายเจ้า
ไปฝากปูอันนี้นะเพิ่นบอกให้เอาสองเซนไป
บ่ เจ้าคือไปหาปู่ดีแท้ข่อยอยากถาม
อ๋อ
เจ้ามีลับลมคมในกับปู่เด้อ
ก็ได้น้ำเพิ่นก็ต้องไปหาเพิ่นต่อ
อุ้ยข่อยไปนอนฝันเอากันเด้อมื้อแลง
ไปแล้ววะ
เออ
บอกเลยเด้อ หวายนั่งนี่คือดวงดีไว้เถอะวะ กูจะจีบเนาะเนี่ยให้ปูเนี่ยเออ ควันกับควันเถอะวะเออ
โอ้ยมื้อแลงฝันดีเด้อจ้าคันถูกรางวัลที่หนึ่งสิไปเสียเคราะห์ให้ดอก รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ อืมเสียงอิหยัง
อยากได้หยังก็
ผู้ใดนี่ ผีบ่
ก็มาอยู่นำมึงนั่นเด้
เจ้าบ่เห็นให้ข่อยถูกเลขน่ะ
แม่น
แล้วงวดนี้ข่อยขอรางวัลที่หนึ่งแหน่ ได้บ่
ขอก็ได้
สิให้ข่อยกรวดน้ำไปให้บ่
บ่
ให้เฮ็ดหยังตักบาตร
อือ
ให้เฮ็ดหยังซั้น
บ่มัก
ฮะ
บ่มัก
แล้วเจ้ามักหยัง
มักมึ
ฮะ
สิเอามึงเป็นเมียมึง
สิมาเอาข่อยเป็นเมียได้จั่งใด
แลกรางวัลที่หนึ่งเอาบ่
เป็นเมียกับผีนี่นะ
เออ
หน้าตากะทุเรศ ปากกะเปื่อยๆข่อยมาสิเอาลง
ทุเรศได้ลองเบิ่ง มึงสิยาม
ปานนั้นน่ะ
เออ
แล้วเจ้าสิขอรางวัลที่หนึ่งอีหลีบ่
บ่เอามึง คอหักตายเอาบ่
เอาก็ได้
ผมขอมาหลายเที่ยแล้ว ให้กูเที่ยเดียวก็พอ
เออซั้นเจ้าสิให้รางวัลที่หนึ่งข่อยอีหลีแม่นบ่
ให้
มา เอาถังกะสีมางุ้มหน้าข่อยได้บ่ข่อยย้านหน้าเจ้า
น่าจั่งซี้ล่ะมันแซ่บ
อู้ยกูก็ย้าน เอาเลยเถาะมันน่าได้ถูก
ย่างขาออก
ย่างไปทางใด
ทางใดก็ได้ให้มันเข้าหลุม
เอ้า โอ๊ยผมเจ้ามันคือเหนียวแท้ <laughs>